วิธีซื้อประกันการเดินทางถูกและดีใช้ขอวีซ่าได้ไม่ผ่านการันตีคืนเงินสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็สามารถเข้าไปดูลิงก์ตามหน้าจอได้นะหรือดูใต้วิดีโอก็ได้ gonoguide.com/support เราก็จะไว้ตรงใต้วิดีโอด้วยก็คือเข้ามาหน้า support มันก็จะเป็นตรงนี้คือเรามีแนะนำอยู่2อันซึ่งเราจะพูดถึงก็คืออันนี้ประกันการเดินทาง MSIG หรือว่าดูตามลิงก์ใต้วิดีโอนะก็จิ้มตรงนี้เลยแล้วมันก็จะไปที่หน้าของทางประกันของ MSIG เนี่ยอย่างที่บอกก็คือราคาโอเคนะราคาถูกถ้าใครที่จะไปเยี่ยมเยียนถ้าเกิดว่าแฟนเขาซื้อประกันของต่างประเทศน่ะมันจะแพงกว่านี้มากกว่า2เท่าอีกนะ คือประกันต่างประเทศแพงกว่าเราเยอะมากอ่ะแต่ก็ของเราก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วทีนี้ตรงนี้นะถ้าเราซื้อผ่านมือถือก็ซื้อได้นะซึ่งหน้าจอจะคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าไอ้แถบซ้ายแถบขวาเนี่ยมันจะไปอยู่ข้างล่างแทนเท่านั้นเองแต่หน้าจอซื้อเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยตรงนี้เขาก็บอกนะยื่นวีซ่าไม่ผ่านการันตีคืนเงิน 100% โอเคงั้นทีนี้เรามาเริ่มต้นกันก็คือว่าการเลือกประกันเนี่ยนะทุกแพ็กเกจที่โชว์อยู่ในเนี้ยทุกราคาเนี่ยสามารถใช้ยื่นวีซ่าได้ทั้งหมดคือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเลือกผิดหรืออะไรเงี้ยใช้ได้ทุกอันฉะนั้นเราสามารถเลือกอันที่ถูกที่สุดก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าถูกที่สุดเนี่ยจะได้เฉพาะเรื่องของตามเกณฑ์ของการขอวีซ่าก็คือเรื่องของสุขภาพแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการมากกว่านั้นอีกอย่างเช่นเรื่องของการกระเป๋าหายเครื่องบิน delay โดนขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเลือกที่ราคาแพงขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงก็คือสรุปว่าถ้าเอาถูกสุดเนี่ยก็ใช้ขอวีซ่าได้แล้วแต่ว่าก็จะได้เฉพาะเรื่องสุขภาพอย่างเดียวถ้าจะเอาเรื่องกระเป๋าเรื่องเครื่องบินช้าหรืออะไรก็จะต้องเลือกราคาสูงขึ้น ทีนี้มันก็จะมีแบบเป็นรายเที่ยวกับรายปีใช่ไหมหรือใครจะไปเรียนก็มีอันนี้เลยซึ่งจะเป็นมากกว่า1ปีซะอีกไอ้ศึกษาต่อเนี่ย ถ้าใครไปบ่อยอยู่แล้วนะ อย่างเช่นคนไปเยี่ยมเยียนเนี่ยปีนึงไปหลายรอบเนี่ยเอารายปีไปเลยแนะนำซึ่งมันจะแพงขึ้นไม่เท่าไหร่เองแต่ว่ามันคุ้มอ่ะเผลอๆนะบางคนซื้อประกันแบบรายปีไปเนี่ยนะเผลอๆได้วีซ่าเชงเก้นแบบ1ปีมาเลยด้วยซ้ำครับตามตัวอย่างเราก็จะเลือกแบบเป็นรายเที่ยวนะก็คือไปทีนึงก็มาซื้อทีนึงอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างบนออกจากประเทศไทยแลนด์มันเซตไว้อยู่แล้วแต่ข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าขอวีซ่าเชงเก้นนะซึ่งวีซ่าเชงเก้นนี่แหละที่บังคับให้ซื้อประกันแล้วก็ให้เลือกเป็นเชงเก้นไว้เลยเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมาตรงตัว S แล้วก็เลือกเชงเก้นเลย แล้วก็วันที่ตามตัวอย่างนี้อ๊อฟจะลองเลือกเป็น90วันนะก็เนี่ยเริ่มสตาร์ท1ตุลาแล้วก็เขาก็จะให้เลือกวันกลับก็คือเป็น29ธันวา90วันเดฟเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่ข้างล่างคือถ้าเป็นมือถือมันจะอยู่ข้างล่างนะไอ้คำนวณเนี่ยคือเขาก็จะขึ้นว่าตามวันที่เราเลือกอ่ะก็คือเนี่ยไปยังประเทศเชงเก้นแล้วก็เดินทางวันกลับจำนวนวัน90วันจะอยู่ด้านล่างนะถ้าเป็นมือถือแล้วก็จำนวนผู้เดินทางซึ่งก็แนะนำว่า1คนก็ซื้อ1ใบจะดีกว่าเสร็จแล้วก็กดคำนวณเบี้ยประกันไปเลย ข้างบนก็จะเริ่มต้นจากการสรุปราคาซึ่งตรงนี้เป็นราคาถูกที่สุดเขาจะขึ้นถูกที่สุดแต่ว่ามันมีแพ็กเกจอยู่ข้างล่างถูกที่สุดเขาจะเรียกว่า Easy Visa ถ้าเป็นมือถือเนี่ยเราต้องจิ้มอีกทีนึงเพื่อที่จะดูราคาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นในคอมเนี่ยอันเนี้ยที่บอกว่าถูกที่สุดเนี่ยก็คือได้เฉพาะคุ้มครองเรื่องสุขภาพก็คือตามเกณฑ์ของการขอวีซ่าแล้วแต่ถ้าเกิดใครจะเอาเนี่ยแหละเครื่องบิน delay กระเป๋าหายโดนขโมยเนี่ยก็จะต้องเอาแพงขึ้นก็ถูกสุดมัน 1,765 ต่อ 90 วันนะถ้าเกิดว่าจำนวนวันน้อยกว่านี้ราคาก็จะต่ำลงมันมีหลายราคามากเลยเราต้องลองเลือกดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยอีกขั้นหนึ่งที่จะเอาเรื่องกระเป๋าหายเครื่องบิน delay ก็ 2,340 ทีนี้เวลาเราดูประกันว่าใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าในของ MSIG เนี่ยใช้ได้หมดทุกอันเลยนะ ไม่ต้องกลัวเลือกผิดเลยก็คือเกณฑ์เขาก็เอาตรงนี้ว่าผลประโยชน์จากการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวรก็คือให้ขั้นต่ำ 1,500,000 ขึ้นไปตามเกณฑ์ของสถานทูตนะคือต้องเกิน 1.5 ล้านทุกอันน่ะคือ 1.5 ล้านขึ้นไปหมดทุกอันน่ะก็จะใช้ได้ฉะนั้นพวกเนี้ยใช้ได้หมดแล้วก็ค่ารักษาพยาบาล2 ล้านเกินเกณฑ์ซะอีกใช้ได้นี่คืออันถูกสุดแล้วนั้นเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็อีกอันนึงก็คือการเคลื่อนย้ายรักษาพยาบาลฉุกเฉินการเคลื่อนย้ายกลับประเทศไทย2 ล้านใช้ได้แล้วก็ส่งศพกลับประเทศ 1.5 ล้านใช้ได้คือสรุปว่ามันเกิน 1,500,000 หมดทุกอันฉะนั้นใช้ได้ทุกอันเลยแต่ทีนี้ว่าเนี่ยอันขวาสุดก็คืออันถูกสุดใช่ไหมฉะนั้นไอ้เรื่องของการเลื่อนการเดินทาง ลดจำนวนวันเดินทางล่าช้าเที่ยวบินจะไม่คุ้มครองฉะนั้นถ้าเราเอาอันที่แพงขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็จะคุ้มครองตรงนี้ด้วย แต่เราต้องดูเงื่อนไขเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าล่าช้าเที่ยวบินปุ๊บจะได้ 10,000 ทุกกรณีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะจ่าย 20% ของการล่าช้าทุก6ชั่วโมงเนี้ยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ต้องดูดีๆมันก็จะมีอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยฉะนั้นก็ถ้าใครต้องการการคุ้มครองด้านนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกัน นี่นะเขาจะมีหมายเหตุอยู่ข้างล่างอยู่แล้วว่าหมายเหตุของข้อ5ยังไงยังไงเราก็ต้องดูนิดนึงถ้าเราเป็นคนที่ต้องการเรื่องพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดเราเอาแค่ไปขอวีซ่าเฉยๆอ่ะหมายเหตุเราก็อาจจะไม่ต้องดูก็ได้เพราะมันไม่ได้พูดถึงเลย สรุปอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าต้องการแค่ไปขอวีซ่าอย่างเดียวไม่ได้ซีเรียสเรื่องอื่นๆก็เอาถูกสุดเลย 1,765 ถ้าเกิดซีเรียสเรื่องเครื่องบิน delay กระเป๋าหายหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็เอาราคาสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็คือ Easy Visa Plus โอเคตอนนี้ตามตัวอย่างแล้วก็กดปุ่ม Buy Now สีแดงๆนี้ไปเลย ก็คือมาถึงหน้านี้คือให้เราเอาพาสปอร์ตของเราเนี่ยมากางนะแล้วก็กรอกชื่อกับนามสกุลให้ตรงกับพาสปอร์ตแล้วก็จะมีวันเกิดแล้วก็สัญชาติใช่ไหมตรงนี้สังเกตว่าเขาจะให้ใส่แต่หมายเลขบัตรประชาชนอย่างเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเวลาสถานทูตเขาดูเนี่ยเขาจะดูแต่ชื่อนามสกุลว่ามันตรงหรือเปล่าแล้วก็วันเกิดเท่านั้นเองจริงๆพาสปอร์ตของเราก็มีหมายเลขบัตรประชาชนเราอยู่ฉะนั้นก็ดูเทียบกันได้ด้วยเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็เบอร์มือถืออีเมลแล้วก็ที่อยู่แล้วก็ตรงนี้ผู้รับผลประโยชน์ถ้าเกิดไม่ได้เซตอะไรไว้เลยก็จะเป็นทายาทโดยชอบธรรมตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจะเป็นคนอื่นก็ใส่ชื่อไปพิมพ์ชื่อใหม่เองแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วหลังจากนั้นก็ ดูรายละเอียดสรุปตรงนี้ก่อนนะวันเดินทางจำนวนวันราคาอะไรโอเคหรือยังถ้าโอเคก็คือเนี่ยกดปุ่มยืนยันข้อมูลและทำรายการต่อ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสรุปข้อมูลอีกครั้งหนึ่งที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ตรวจสอบ พอเราตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วถูกต้องแล้วเราก็เลื่อนไปข้างล่างเลยเราก็ติ๊กถูกที่ตรงข้อนี้นะเสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันข้อมูลและทำรายการต่อหลังจากที่เราได้ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดว่าถูกต้องแล้วนะซึ่งมีให้เลือกช่องทางชำระเงินก็จะต้องเป็นการชำระผ่านบัตรเครดิตโอเคตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าของการชำระเงินจริงๆแล้วสามารถใช้บัตรเดบิตก็ได้นะก็คือบัตร ATM นั่นแหละที่มีสัญลักษณ์พวกเนี้ย Visa Mastercard JCB UnionPay อะไรอย่างเงี้ยนะหรือบัตรเครดิตก็ได้ ตรงนี้เราก็แค่ใส่ข้อมูลของบัตรเครดิตไปเท่านั้นเองแล้วเราก็กด continue payment ก็จะเป็นการเหมือนชำระเงินออนไลน์ตามปกตินะต้องยืนยัน OTP อะไรแล้วก็พอจบทั้งหมดปุ๊บเนี่ยก็คือประกันเนี่ยเขาจะส่งไปให้เราทางอีเมลที่เราได้กรอกเอาไว้ฉะนั้นต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้องนะก็คือเราสามารถเอาไอ้ไฟล์นั้นน่ะที่อยู่ในอีเมลนั้นน่ะก็คือเอาไปปริ้นแล้วก็เอาไปยื่นวีซ่าได้เลยแล้วเราก็แนะนำว่าเก็บไอ้ไฟล์ประกันนั้นเอาไว้ในมือถือของเราเพื่อที่ว่าเวลาไปต่างประเทศแล้วมีเหตุฉุกเฉินอะไรก็คือเราก็จะได้ดูข้อมูลได้เลยคือเราไม่จำเป็นต้องปริ้นนะหรือจะปริ้นก็แล้วแต่ตอนที่เราไปต่างประเทศนะ ตรงนี้เรากลับมาหน้าแรกเพื่อเราจะมาสรุปตรงนี้นิดนึง ก็คือตรงด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีตรงนี้ขั้นตอนการซื้อใช่ไหมในมือถือก็มีไอคอนแบบนี้แหละแล้วก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์ก็แนะนำว่าให้อ่านศึกษาดูสักนิดนึง อย่างตรงนี้เขาก็มีบอกว่าเป็นโปรโมชั่นว่าโทรกลับไทยปรึกษากับ M6 Assist จ่ายคืนตามจริงไม่เกิน500บาทเหมือนว่ามีที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้ด้วยก็ต้องไปดูรายละเอียดแล้วก็ เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลต่างประเทศทั่วโลกไม่ต้องสำรองจ่าย คือเฉพาะโรงพยาบาลในเครือข่ายเขาก็อาจจะต้องมีให้ตรวจสอบว่าโรงพยาบาลไหนในประเทศนั้นที่อยู่ในเครือข่ายของประกันนี้บ้างแล้วก็เจ็บป่วยพบแพทย์ไม่นอนโรงพยาบาลต่างประเทศรับค่าชดเชยเดินทาง 1,000 บาทต่อทริป ก็ต้องดูเงื่อนไข ทีนี้ เอาคร่าวๆนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือการชดเชยด้านอื่นๆด้านเครื่องบินดีเลย์กระเป๋าหายโดนขโมยหรืออื่นๆเนี่ยนะ เวลามันมีปัญหาอะไรเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเก็บหลักฐานเอาไว้บางทีมันก็มีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยนะคูปองสตาร์บัคอย่างเงี้ยนะก็คือตามนี้เขาบอกว่าพอซื้อเสร็จปุ๊บก็จะมี SMS ส่งมาภายใน30วันคืออันนี้ตามที่เขาบอกนะ ก็ทีนี้เมื่อมันมีเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องเก็บหลักฐานตรงนั้นเอาไว้อย่างเช่นถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหมกรณีที่เราเป็นผู้ป่วยนอกอ่ะคือไม่ได้นอนโรงพยาบาลเนี่ยนะก็คือเขาจะให้เราสำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็เราจะต้องรีบเคลมนะภายใน30วันหลังจากที่เราไปพบหมอคือเราก็ต้องขอไอ้ใบรับรองแพทย์แล้วก็ใบเสร็จมาด้วยนะคือไม่ว่ากรณีไหนก็จะต้องรีบเคลมภายใน30วันทั้งนั้นเลยตามเงื่อนไขของเขานะ ฉะนั้นใครไปอยู่นานๆก็ถ้าลืมนะก็อดเลยละ แล้วทีนี้กรณีอื่นก็เหมือนกัน อย่างเช่นอะไรอะกระเป๋าหายอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าเครื่องบิน delay ก็จะต้องขอไอ้ใบยืนยันตัวเนี้ยจากโรงแรมหรือจากสายการบิน หรือโดนขโมย หรือโดนจี้ปล้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องเฉพาะกรณีเราซื้อแพ็กเกจที่ราคาสูงขึ้นที่ไม่ใช่อันถูกสุดนะ ก็ถึงจะมีรับประกันนะ ก็คือถูกสุดจะได้แค่เรื่องของสุขภาพอย่างเดียว เราก็จะต้องเป็นใบแจ้งความ ถ้าเกิดว่าโดนขโมยโดนจี้ปล้นอะไรพวกนี้นะ ก็คือจะต้องมีหลักฐานทุกอย่างอ่ะ คือจะมีแค่รูปถ่ายมันไม่พอไง ต้องมีหลักฐานแบบเป็นทางการยืนยัน แล้วก็ต้องรีบแจ้งภายใน 30 วันด้วย กลับมาก็คือกรอกแบบฟอร์มอะไรที่เขามีอยู่ในนี้แหละ แล้วก็ส่งหลักฐานไป แล้วเกิดเขาต้องการอะไรอีกเขาก็จะเรียกหลักฐานมาอีก คือสรุปว่าให้เราเก็บทุกอย่างเท่าที่เราจะเก็บได้ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าผู้ป่วยนอกก็สำรองจ่ายก็หมายความว่าน่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยอะไรก็ได้ คืออันนี้ก็ไปอ่านเงื่อนไขเข้ามานะ อาการเจ็บป่วยอะไรก็ได้ แต่ว่าเราไปหาหมอปุ๊บเราต้องสำรองจ่ายไปก่อน หรือว่าเราทางที่ดีคือโทรถามเขาก่อนว่าเราเจ็บป่วยอันเนี้ยมันใช้กับประกันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปโรงพยาบาลไหนอยู่ในเครือข่ายก็ถามเขาได้ มันมีเบอร์ติดต่ออยู่ในใบประกันหรือว่าในหน้าเว็บนี่แหละมีอยู่ เพื่อนๆฟังแล้วมีตรงไหนสงสัยนะครับ หรือว่าซื้อไม่เป็นหรือยังไงก็ฝาก GoNoGuide ซื้อได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ